คุณไปเที่ยวหรือคุณโสดอยู่เผลอๆแวบๆแวบๆมีสิทธิ์ได้เจอคู่นี่เขาจะเนื้อหอมมากเดี๋ยวเผลอออกนอกลู่นอกทางในเวลาสิบสองราศีเนี่ยนอกจากพฤศจิกก็มีกับคุณนี่แหละที่ดีที่สุดช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงขาขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเก็บเงินเก็บทองดีความรักก็ดีช่วงนี้เดินทงเดินทางบ่อยทำงานอื่นมาถูกทำให้ไม่อยากทำงานแล้วหรืองานวุ่นวายสับสนการพยากรณ์นะครับดวงดาวในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมดสามดวงด้วยกันนะครับดวงแรกคือมฤตยูนะครับโคจรถอยหลังพักราศี นะครับเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวดวงที่สองคือดาวพระศุกร์นะครับโคจรเข้าสู่ราศี ธนูได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับฝักตัวให้เป็นใหญ่ตั้งแต่วันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และดาวสุดท้ายคือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ ราศีธนูก็เป็นภพความสำเร็จชื่อเสียงสุภะของดวงเมืองตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงดาวโยกย้ายราศีส่งท้ายปีสามดวงด้วยกันย่อมส่งผลต่อสิบสองราศีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเข้าสังคมเยอะเดินทางแยะให้ระวังอุบัติเหตุเรื่องรักเดินในทางดีสุขภาพมีปัญหานิดหน่อยสาเหตุที่พยากรณ์แบบนั้นนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับเนื่องจากว่าความรักดีก่อนเลยแน่นอนดาวความรักคือดาวอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนปัตตานีในช่วงปลายปีเข้าสู่มุมลาภะอันเป็นลาภแถมได้ตำแหน่งกับดาวพระพุธนะครับที่ราศีธนูเหมือนกันก็คู่วิชาการยังไม่พอดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของคนรักยังได้ตำแหน่งร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นคู่สมพลอีกแล้วดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรโอ้โหฝักตัวให้เป็นใหญ่โอ้ผมว่าถ้าเกิดช่วงนี้คุณไปเที่ยวหรือคุณโสดอยู่เผลอๆแวบๆแวบๆมีสิทธิ์ได้เจอคู่หรือถ้าใครมีคู่อยู่แล้วต้องดูให้ดีๆเพราะช่วงนี้เขาจะเนื้อหอมมากเดี๋ยวเผลอออกนอกลู่นอกทางอันนี้ต้องระวังนะครับบางทีดีแต่มันดีมากไปมันก็กลายเป็นร้ายมันก็กลับตาลปัตรกันอยู่แต่เรื่องของเงินเงินทองทองโอ้โหผมว่าในเวลาสิบสองราศีเนี่ยนอกจากพฤศจิกก็มีกับคุณนี่แหละที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของเงินทองคือกระดุมพระแล้วดาวพฤหัสบดีก็เป็นเรื่องของลาภลาภะอันเป็นลาภผลในปีนี้เนี่ยเขาเป็นเกษตรนะครับผมว่าตำแหน่งเนี้ยดาวพฤหัสจะเป็นราศีมีนเป็นเกษตรเนี่ยสำหรับคนราศีกุมที่จะดีแบบนี้ก็คือถ้าพลาดจุดนี้ไปอีกสิบสองปีข้างหน้าช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงขาขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเก็บเงินเก็บทองดีความรักก็ดีโอ้โหถ้า มีคนรักตามไม่ดีผมว่าเดี๋ยวนอกลู่นอกทางนะครับอันนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือดาวประจำตัวคุณเข้าสู่เรื่องของสาชะการเดินทางผมว่าช่วงนี้เดินทงเดินทางบ่อยการเดินทางเนี่ยแล้วแถมตัวเองเป็นราชาโชคมันมีเสน่ห์นะครับเป็นเทวีโชคอีกนะครับมันก็เลยส่งผลให้ตัวของคุณเนี่ยมันมีเสน่ห์ขึ้นเพราะราชาโชคเนี่ยเขาก็บอกว่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองดาวราหูอยู่ราศีเมษก็เป็นเทวีโชคอีกโอ้โหมันก็ยิ่งไม่ต่างแต่จากเดิมดูเหมือนอยู่ในร่องในรอยแต่พอดาวมฤตยูย้ายตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับธันวามันก็เลยทำให้ผิดร่องผิดรอยนิดนึงอันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงพอเดินทางบ่อยมันก็นะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็ส่งผลให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการงานนะครับก็แน่นอนว่าดาวอังคารตอนนี้เป็นปะกับราชาโชคถ้าเกิดทำงานประจำผมว่าไม่ค่อยดีนะครับเพราะตัวปะเนี่ยมันแปลว่านะครับการไม่แน่นอนไม่นิ่งนะครับเพราะเป็นเกษตรเนี่ยมันคือนิ่งเลยพอเป็นปะไม่นิ่งดังนั้นฟรีแลนซ์อ่ะมันโอเคถามว่าโอเคยังไงเพราะมันมีความเป็นราชาโชคมาร่วมนะครับก็คือความมีเสน่ห์ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองจะมีการแนะนำทำฟรีแลนซ์แล้วมันอิสระทำนู่นทำนี่ทำงานได้หลากหลายมากขึ้นเยอะดีแต่พอราศีกุมนะครับถ้าดาวทำงานเป็นปะเป็นราชาโชคดันเป็นงานประจำไอ้ตัวปะเนี่ยทำให้งานที่มันมั่นคงมันอ่อนกำลังเผลอๆไอ้ทำงานประจำเบื่ออยากจะออกหรือว่าทำงานอื่นมาถูกทำให้ไม่อยากทำงานแล้วหรืองานวุ่นวายสับสนตัวนี้นะครับเป็นตัวสำคัญในการพยากรณ์หรือการทายหลายคนอาจจะบอกเอออาจารย์ตีความได้หลากหลายพิสดารคุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเดี๋ยวเดือนนี้เราจะมีการนะครับเปิดสอนออนไลน์นะครับเป็นคอร์สออนไลน์เลยนะครับปูพื้นฐานเรียกว่าในคอร์สหลักสูตรเนี่ยปูพื้นฐานตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับปูไปเรื่อยๆเลยนะครับปูพื้นฐานเพื่อคุณนำความรู้นี้ไปสู่ภาคพยากรณ์วันข้างหน้าได้แต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วมาดูก็โอเคคุณก็จะได้เคล็ดลับนะครับในการมองต่างมุมเพิ่มเติมขึ้นนะครับอันนี้สำหรับสองมุมแต่ถ้าเกิดใครที่บอกเอ๊ะแล้วมีพื้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามาเรียนแล้วสงสัยเนี่ยผมว่าบางทีไอ้มีพื้นก็ดีแต่มีพื้นมากไปเนี่ยมันทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกเพราะไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมก็ต้องมาเสียเวลาพิสูจน์กันอีกนานนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นเลยกลับดีกว่าไม่ต้องกังวลเพราะคุณเริ่มจากใสๆเริ่มจากศูนย์เนี่ยผมว่ามันสอนได้ง่ายเข้าหัวได้ง่ายนะครับจดจำได้ง่ายเพราะที่จะสอนให้เนี่ยเป็นเคสของระดับปรมาจารย์ชั้นครูนะครับเดี๋ยวในรายละเอียดของการสอนออนไลน์เราจะบอกว่าอาจารย์ที่มาที่ไปของเราเป็นใครนะครับแต่แน่นอนระดับประเทศแน่นอนนะครับดังนั้นความรู้ของท่านจะนำมาสู่การถ่ายทอดให้กับคุณนะครับใครที่เป็นราศีกุมอยากจะติดตามในคอร์สออนไลน์ก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับหรือว่าตัวของ คิว อาร์ Code ขึ้นให้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ความรู้ดีๆนะครับเพราะว่าการเปิดรอบนี้เรียกว่าให้คุณได้เอาความรู้ที่เก็บมานานนะครับเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเลยนะครับอันนี้ก็คือบทสรุปและคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกุมของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ